สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอนะคะ ในคลิปแบบ Random นะจ๊ะ คลิปนี้นะ อ่ะใครที่มาเจอ Random นี้นะคะ เขาคนนั้นนะ ที่เขาพูดจาสวยหรูไว้กับคุณเนี่ยนะคะ เขาพูดจริงทำจริงหรือเปล่า หรือว่าเขาแค่ขายฝันเรา เออ มา เรานะคะลองไปส่องพลังงานเขากัน อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ แม่หมอขออนุญาตดูสิ่งที่เขาขายฝันให้คุณก่อนเออ สิ่งสิ่งที่สิ่งดีๆที่เขาพูดกับคุณนะคะ แม่หมอขอดูหน่อยว่าเป็น เอ่อ อะไรประมาณไหนนะจ๊ะ แม่หมอก็ขอห้าใบจ้า ดูนะตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์ได้นะจ๊ะ อ่ะใบแรกนะคะ สี่เหรียญ ใบที่สองอะไรเอ่ย The World ว้าว ใบที่สามนะคะ ไพ่แปดดาบ ใบที่สี่นะคะ Hierophant นะคะ แล้วใบสุดท้ายเลยเอ่ย ใบสุดท้ายนะคะ สองไม้ คนคนนี้อยู่ไกลจากคุณหรือเปล่า ใต้สำรับนะคะ เป็น เด็กถือเหรียญนะคะ โอเค สิ่งที่เขาพูดกับคุณนะคะ สิ่งที่แบบสวยหรูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาอะเหมือนพูดในทำนองที่ว่า มีมีพลังงานแห่งความไกลกัน คนคนนี้นะคะ พลังงานส่วนใหญ่อาจจะเป็นคนที่ห่างไกลจากคุณ และด้วยความที่เขาห่างไกลจากคุณนี่แหละ มันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้เขาพูดอะไรดีๆต่างๆนานานะคะ ให้คุณอย่างเช่นคิดถึงนะคะ อย่างเช่น เออ ฉันหวงเธอนะ ฉันหึงเธอนะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันอยากพบเจอเธอเลย ฉัน ฉันไม่ค่อยสบายใจเลยเวลาอยู่ไกลเธออะไรแบบเนี้ย เออ อ่ะ แล้วสิ่งที่เขาขายฝันให้คุณนะคะ คืออะไร อ่า แม่หมอว่าเขาอะค่ะ เขาน่าจะพูดในทำนองว่า ตอนนี้เหมือนเขาสร้างเนื้อสร้างตัว เหมือนเขาเนี่ย ที่เหมือนเขาแบบว่าอยากเก็บเงิน เก็บเงิน เก็บทองเพื่อเราสองคน อืม เพื่อทำให้เราสองคนเนี่ยนะคะ แบบสบายใน ในภายภาคหน้าอะไรอย่างงี้เนาะ คุณคือคนพิเศษสำหรับเขา คุณ คุณเหมือนแบบ เหมือนเป็นโลกทั้งใบอะไรอย่างเงี้ย ให้แก่เขา เขาขาดคุณไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนแบบเป็นคำ เป็นคำหวานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เอ่อ พูด พูดแบบพูดดีมาก พูดจนคุณเชื่อถืออะ เออ พูด พูดแบบให้น่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ค่อนข้างเชื่อถือเขามากเลยเช่นกันนะคะ ประมาณแบบ เออ ถ้า ถ้าไม่มีเธอฉันก็ไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยที่ฉันอยู่ไกลกับเธอ ฉันก็ เอ่อ พยายามที่จะทำงาน ทำให้ เอ่อ ทำให้ เขาเรียกอะไร ทำให้ตัวเองมั่นคง อืม ทำให้ฐานะตัวเองมั่นคงก็เพราะเธออะไรอย่างเงี้ย ฉันคิดถึงเธอมาก แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้อยู่ด้วยกันนะ เมื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยพร้อม อืม เมื่ออะไรพร้อมเราก็คือจะ จะอยู่ด้วยกัน ตอนนี้ก็เหมือนทนเหงา ทนห่างไกลกันไปก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ย อ่า แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าใครนะคะที่ ถ้าเขาไม่ได้อยู่ไกลจากคุณอะไรอย่างเงี้ยก็จะเขาก็จะพูดในทำนองเนี่ยที่เขาไม่มีเวลาให้คุณเนาะมันก็จะออกแนวเหมือนแบบอยู่อยู่ใกล้แต่เหมือนไกลอะไรเงี้ยที่ที่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณก็เนี่ยเพราะเขาเขาทำเพื่อเราสองคนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเพื่อเธอเพื่อให้เราได้มีความสุขได้อยู่ด้วยกันเอออะไรประมาณนี้แหละคือสิ่งที่เขาพูดขายฝันให้คุณอ่ะแล้วเดี๋ยวทีนี้เรามาดูว่าเขาจะทำจริงไหมเออ เขาแบบว่าเขาคิดจริงไหมในสิ่งที่เขาพูดกับเราหรือว่าเขาแค่ขายฝันเราไปอย่างนั้นนะคะแล้วเขาจะทำจริงจะทำจริงคิดจริงหรือเปล่านะ เขาจะทำจริงคิดจริงไหมคะกับสิ่งที่เขาเนี่ยนะพูดกับเรา อ่ะแม่หมอก็ขอห้าใบค่ะ อ่ะหกดาบนะจ๊ะมาแล้ว และอะไรเอ่ยเก้าดาบนะคะ แล้วอะไรสี่ไม้ว้าวเป็นไปได้ด้วยดีนะเออแฮงแมนนะคะเขาค่อนข้างคิดมากจริงเนาะ และเอ่อใบสุดท้ายนะคะเจ็ดถ้วยนั่นเองค่ะ ได้สำรับเป็นอะไรเป็นควีนถือถ้วยนะคะโอเคแม่หมอว่าเขาคิดจริงแม่หมอว่าเขาพูดจริงแล้วก็คิดที่จะทำจริงๆคือตอนนี้เท่าที่เห็นนะนะอาจจะเป็นไปได้ว่า อะไรหลายๆอย่างในชีวิตของพวกคุณน่ะมันยังไม่พร้อม มันยังไม่เพียบพร้อมสักอย่างเลยแต่ว่าเขาค่อนข้างตัวเขาเนี่ยนะค่อนข้างมีความคาดหวังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้สูงมากๆเลยคาดหวังอยากจะทำให้ดีอยากจะให้มั่นคงอะไรแบบนี้ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะทำได้มากแค่ไหนซึ่ง เออเขาว่าคิดอยากให้เป็นอย่างใจเขาไงแต่พอลงมือทำจริงๆตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำได้มากแค่ไหนแล้วเขาก็ค่อนข้างคิดมากคิดมากแต่ทั้งๆที่แม่หมอมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้มันก็แบบโอเคแล้วคุณก็อาจจะไม่ได้เร่งเร้าหรือเร่งรัดอะไรเขาแต่ว่าคนที่เครียดและคนที่แบบว่าอยากทำให้มันดีที่สุดคือตัวเขาเองที่กดดันตัวเองที่เครียดด้วยตัวเองอะไรเงี้ยที่อยากจะฝ่าฟันเหมือนเขาอ่ะเหมือนเขาแบบอยากจะทำให้ดีที่สุดเนี่ยอยากจะทำเพื่อคุณให้ดีที่สุดเพื่อแบบเออบางคนอาจจะมีการคุยกันว่าเออจะแต่งงานกันจะสร้างครอบครัวกันในอนาคตแล้วแบบตอนนี้มันเหมือนอะไรอะไรก็ยังไม่พร้อมอ่ะมันก็เลยเหมือนทำให้เขาแบบคิดมากอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยเขาจะพยายามจะพยายามเนี่ยนะคะลงมือทำให้ดีที่สุดซึ่งตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะจะได้ดีเท่ากับที่เขาคาดหวังไหมแต่เขาก็เหมือนกับว่าจะพยายามทำให้ได้นั่นเองจ้าเออเพราะฉะนั้นสรุปเลยสำหรับคำตอบเลยนะคะเขาพูดจริงคิดจริงทำจริงจ้าไม่ใช่แค่ขายฝันนะคะเออก็ ปรบมือค่ะ ปรบมือให้ความพยายามของเขานะคะ ในความสัมพันธ์นี้อะโอเค ก็ยังไงก็แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ขอให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณดำเนินไปได้ด้วยดีแล้วกันเนาะอ่าโอเคใครนะจ๊ะอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ เหมือนเดิมชมคลิปแล้วไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องราวของเรานะคะ หรือพลังงานไม่ตรงอย่างไรนะคะ อยากจะมาเช็คดวงส่วนตัวนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาหลังไมค์ได้ใครอยากลงเรียนไพ่ยิปซีแม่หมอก็เปิดสอนเหมือนกันนะจ๊ะก็ทักมาหลังไมค์ได้เช่นกันค่ะตามรายละเอียดที่ได้ขึ้นไว้ให้นะคะโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย